สิ่งที่ผู้ก่อตั้ง Wikileaks ได้พูดในช่วงที่มีการให้สัมภาษณ์ สำนักข่าว Russia Today นะครับหรือ RT คือจูเลียน อัสซานจ์เนี่ยเขาพยายามจะตีแผ่ เครือข่าย Facebook ให้เห็นว่าในความเป็นจริง Facebook เนี่ย มีระบบ interface ที่ทำขึ้นมาเพื่อเปิดทาง ให้ระบบคอมพิวเตอร์ของรัฐบาลกลางของสหรัฐสามารถเชื่อมต่อ เพื่อดึงข้อมูล จากเครือข่าย Facebook เนี่ยนะฮะ เข้าไปสู่เครือข่ายคอมพิวเตอร์ของรัฐบาลกลางของสหรัฐได้ทันที คือจูเลียน อัสซานจ์เนี่ยกล่าวหาไปถึงขั้นว่ามีความสัมพันธ์พิเศษระหว่างเว็บไซต์อย่าง Facebook กับรัฐบาลสหรัฐ โดยที่ผู้ที่เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ Facebook เนี่ยทำระบบ เปิดให้รัฐบาลสหรัฐสามารถเสียบปลั๊กเข้ามาได้เลย แล้วก็ลิงก์ซอฟต์แวร์หรือเชื่อมต่อ ซอฟต์แวร์เพื่อให้ทางรัฐบาลสหรัฐ สามารถดึงข้อมูล ซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลความลับ ของผู้ที่ใช้ Facebook ผู้ที่เป็นสมาชิก Facebook ทุกคนสามารถดึงข้อมูลไปใช้ได้เลย เพื่อค้นหาข่าวกรองที่อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับรัฐบาลของสหรัฐ ในการตามไล่ล่าผู้ก่อการร้าย หรือตามไล่ล่าอาชญากร หรืออื่นๆต่างๆ นานานะครับแล้วแต่เป้าประสงค์ของรัฐบาลสหรัฐว่าจะใช้ข้อมูลข่าวกรอง เพื่ออะไร นี่เป็นข้อกล่าวหาที่ทาง Facebook นั้นออกมาชี้แจงแล้วก็ปฏิเสธ ทางมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเขาบอกว่า Facebook ไม่ได้เคยยอมทำตามคำสั่งของรัฐบาลไหน เวลามีรัฐบาลมาบังคับนะขู่เข็นให้เปิดข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า นี่เป็นสิ่งที่ Facebook นั้นไม่ทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ถูกกล่าวหาโดยจูเลียน อัสซานจ์ว่า Facebook ทำซอฟต์แวร์เพื่อเป็น interface พิเศษ เชื่อมโยงไปถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของรัฐบาลกลางสหรัฐเป็นสิ่งที่ เป็นเพียงแค่ข้อกล่าวหาไม่มีเรื่องจริงเลย